ไปกันเลยนะคะทุกคน เอาของไปฝาก อีเบะออกไปหรือยังเนาะอีเบะ อ่าอันนี้ก็เป็นร้านแม่คำใส เบะ อีเบะ อยู่ไหม มีของมาฝาก มีขนมมาฝากอีเบะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่อาบน้ำแล้วเดี๋ยว
โอ้ยเบะแต่งตัวก่อนแล้วอะดำล่ะดำดำอยู่สิเลย
ดำดำก็ดำดำออกหน้าบ้านไม่ดำ
โอ้ ดำดำมาเอาขนมแล้ว
ของมาฝากเพื่อเอาของมาฝาก พี่สาวก็เอาของมาฝาก ไอ้
ค่ะ
จ๊ะเอ๋
มีขนมมาฝาก
โอ้โหขอบใจมากๆพ่อเจ้าไม่มีอะไรเลย
นี่ ของอร่อยของเจ้าสัว ของอะไรของเจ้าสัว
อือหื
<laughs> ไหนดำดำ
อเจ้าเสือดำดำดำมาหน้าบ้านแม่
<laughs>
เอาไว้ไปกินอยู่ร้านนู่นเด้อ
ค่ะ
ขอบใจมากๆเด้อให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
<laughs> ค่ะก็เป็นเป็นเงินที่แม่น้อยให้ค่าขนม เอสแอนนั่นแหละเอสแอนก็เลยซื้อมาให้สวเราที่อยู่ที่นา
โอ้ เออ
ค่ะก็แบ่งปันกันไป
แม่น้อย
ค่ะก็ซื้อมาซื้อน้องฟางซื้ออะไรก็หมดพอดีเลย <laughs>
อ่าอันนั้นบอกอ่าแม่น้อยนิวยอร์กนะบอก
แม่น้อยชัยโยแม่นกน้อย้ชัยโย
โอ แม่นกน้อยไซโยจ้า
พอดีเพิ่นเพิ่นให้ค่าขนมเอสแอนเอสแอนก็เลยเอาไปซื้อของมามาให้สวเรา
เออที่เฝ้านา
ค่ะ ใช่แล้ว <laughs> ไหนดำดำ
โอ้จะได้อร่อยแล้ว ดำดำมาเอาของ หน้าบ้าน
วันนี้เราเห็นรถจ่าเอ็มมาตั้งแต่วันนั้นแล้วนะคะค่ะ อ่ะ น่ามาแล้วดำดำ มีขนมมาฝาก
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ขอบคุณมากนะครับพี่แอน
นี่นะคะ ค่ะ
เดี๋ยว
ก็ก็พี่แอนก็ได้ตังจากแม่นกน้อยชัยโยนั่นแหละพี่แอนก็เลยซื้อขนมมาฝาก
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวก็เปิดซิงเลย
อ่าเปิดเลยจิ้มเลยชิมเลยดำเออ
เปิดยังไงนี่ เปิดยังไงโอ้
ไม่มันมีที่เปิดนะ
โอ้บ้านนอกแค่วะ
เออ <laughs> โอ้โหชิมให้ดูด้วยเป็นยังไงบ้างอร่อยไหม อืมเยี่ยมเยี่ยมโอ
ลอยจังหู้
โอเคทานให้อร่อยนะครับอืมมีขนมมาฝากปุ๊
ครับ
โอ
ด้วย
้
ให้ให้ปุ๊เลือกดีกว่าปุ๊จะเอาสีไหน
เอาเอาใบเอาใบเขียวๆเด้อ
เออ
คืออะไรคะ
นี่ไงเป็นขนมข้าวตัง
ทองทองร้องปอกปอก
เออ
อืมอะไรก็ได้หมดค่ะตอน
นี่เป็นขนมข้าวตัง ข้าวตังอร่อย
โอ้ของฝาก ขอบคุณค่ะ
นะ
ขอบคุณพี่แอนนะคะ
เออ
ที่ยัง
ไม่พอดีพอดีแม่นกน้อยให้ค่าขนมพี่แอนพี่แอนก็เลยซื้อมาฝากสว
คิดถึง โอ้ ขอบคุณค่ะไม่ใช่สว
ใช่ค่ะ ฮะ <laughs>
บอกว่าให้ยกเว้น
ไม่ ปุ๊ เออ ใช่ ปุ๊ยังไม่ได้อยู่ในแก๊งสว เอฟ ซี โอ้โหจ้าจ้า
อยู่อยู่ในแก๊งอยู่แต่ยกเว้น
เออโอเค โอเค จ้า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  <laughs> เดี๋ยวป้าดาป้าดา จ้าชิ ป้าดา มีขนมมาฝาก มีขนมมาฝาก ฝากป้าดา มิน้อย มิน้อย มีขนมมาฝากลูก มินมีขนมมาฝากเร็ว เร็ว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  มิน มินมีขนมมาฝากป้าแอนมีขนมมาฝากแล้วลูก โอ้วิ่งมาใหญ่เลยวิ่งมาใหญ่เลยโอ้ย โอ้วิ่ง โอ้ วิ่งเหมือนแปดคูณร้อยเมตรนะประมาณนั้นอะมาลูกมาเร็วเร็วเร็วนี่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 สวัสดี เอฟ ซี ก่อนสวัสดีค่ะนี่ไงลูกนี่
เดี๋ยวเอาที่ไปไป
โอ้เอาไปไว้ก่อนโอ้ฉลาดเนาะ นี่มีขนมมาฝากแอดมินนะดูกล้องก่อนดูกล้องก่อนดูกล้องก่อนโอ้ย
ได้ ได้ไหมลืม
โอ้ทำไมห่อใหญ่แท
ขอบขอบคุณใครคะขอบคุณใครขอบคุณใครคะขอบคุณค่ะเอาหอมก่อนหอมก่อนคิดถึงหลายวันแล้ว
้ อื
เอ้ย
ม
คิดถึงคิดถึงหลานจังเลยเห็นคนที่นักเรียนเล็กๆก็
ไปไหนมา
โอ้ไปแอนไปไปทำบุญที่พิษณุโลกมาค่ะ
พี่แอนเป็นไปไปไหนมา
เออก็เลย พอดีคุณแม่นกน้อยใจโยให้ให้ตังป้าแอนป้าแอนก็เลยซื้อมาฝากมินน้อยด้วยซื้อมาฝากป้าปุ๊ด้วยนะ
มีอีกไหม
โอ้ป้าแอนมีไหมเดี๋ยวรอของคุณตุ๊กกี้มีคุณตุ๊กกี้มีของให้แอดมินด้วยอ่ะอันนี้ของแอดมินลูก
อืม มีอีกไหม ไหนไหนไหนของแม่ดาอยู่ไหน
เอออันนี้ของแม่ดา
ไหนของแม่ดาอันนี้หรือเปล่าอันนี้อันนี้หรือเปล่าของแม่ดานี่
อ่ะให้ให้ อ่ะให้แม่ดาเลือกให้แม่ดาเลือกรถไหนอ่ะให้แม่ดาเลือกรถไหนอ้าว
ไม่ใช่เหรอ อืม อันนี้รสเผ็ดไหมนี่
<laughs> ไม่เผ็ดไม่เผ็ดค่ะ
เหมือนกันเนาะ
ไม่เผ็ด
แต่ว่าอันนี้น่าจะเผ็ดนะ
อ๋ออันนี้รสปูผัดพริกเผาน่าจะเผ็ดอยู่
เอออันอันอันนี้อันนี้
อันนี้รสพริกเผาหมูยองพริกเผา
เหรอ งั้นเอาอันนี้อันนี้นะ
มันก็ไม่ได้เผ็ดมากดอก
เออแต่มันก็น่าจะอร่อยนะ
จ้าค่ะโอ้ยไม่ต้องไหว้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ้าวธรรมดาผู้ใหญ่ให้ของต้องไหว้
ค่ะโอ้ ไม่ใช่ผู้ใหญ่ค่ะ เด็กๆเอ๊ะเราจะมานั่งทำไมในเมื่อยนะ
เฮ้ยมินน้อยเราแลกกันไหม
เอ้ย อ่ะทำงี้ทำงี้ทำงี้
เราแลกกันไหม
ทำงี้เอ๊ะเอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าชี้ย่าชี้มาเอาขนมแล้ว
โอ้ เอาเรามาแบ่งกันกินไหมเอาให้แม่ดาแบกหน่อย
โอ้ยใหญ่มากเลยนะเนี่ยยาวมากยาวมากเลยเวลามินน้อยกินเนี่ยมินน้อยต้องทำอย่างนี้นี่อู
เดี๋ยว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  อ่ะอ่ะเปิดเปิดเปิด
ด
มินน้อยชิมไหม
โอ้ อุ้ยอุ้ยกินแข่งกันบอกกินแข่งกันบอกนี่โอ้กินแข่งกันเนี่ยโอ้ก็จะกินแข่งกันแล้วเฮ้ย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 โอ้
ชิมของแม่ดาไหม โอ้นี่นี่นี่ ตึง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  เกิดอาการแบบนี้เลยนะ
ยาวมากยาวมากลูกอันนี้อันนี้อันนี้ให้ย่าชี้เป็นขนมข้าวตัง
นี่นี่ต้องทำแบบนี้ มินน้อยมินน้อยต้องทำแบบนี้
อ๋อ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแอน
มินน้อยต้องทำแบบนี้
ขอบขอบคุณย่านะคะดูแล
ค่ะ ค่ะ
ดูแลน้องๆและดูแลพื้นที่นะคะค่ะอ่ะเพราะว่าเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าของที่เออแม่น้อง
จ้า
ฮะมินน้อยเอามาดิ
น้อยให้ค่าขนมแม่แดนแม่แดนก็เลยซื้อของมาฝาก
โอ
อื้ ม
ค่
โอ้ยเรายืนใกล้กล้องเกินไปหรือเปล่าคะ นะคะอันนี้ก็ได้ส่งมอบความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับสวเราเนาะ
อันนี้เป็นขนมอะไรนะคะ
นะคะข้าวตัง
อืม
มี เราก็ได้อยู่เฝ้านานเราก็ได้รับบุญด้วยนี่ไงเอาบุญมาฝากนะคะ
อืม ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะที่เอาบุญมาฝากเด้อ
อร่อยอร่อยเนาะ เอามินน้อยลืมขนม
มินน้อยถึงกับ
มินน้อยลืมขนมถุงเก่าเลย
โอ้
มินน้อยถึงกับ
ไปแบ่งอีโพไม่อยู่เด้อ
เออ ไปแบ่งอีโพกินแล้ว เอ้ยเขาไปแบ่งอีโพกินแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
ไหนเบดาแบ่งเบดาบ้างสิ
โอ้ เออ ดูสิ
กันไหมเนี่ย
เออ
เราแลกกันไหม
อ่า
เราแลกกันไหมเนี่ย
อืม มินน้อยรู้จักแบ่งปันด้วยนะคะ น่ารักมาก มินน้อยลืมขนมถุงเก่าหรือเปล่าลูก <laughs> มินน้อยลืมขนมถุงเก่าหรือเปล่าลูก เดี๋ยวป้าตุ๊กกี้มีขนมมาฝากหนูด้วยนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อืมป้าตุ๊กกี้ยังไม่ออกมา ป้าตุ๊กกี้ซื้อขนมมาฝากมินน้อยด้วย เดี๋ยวมินน้อยก็จะดีใจอีกนะ อืมไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
อืมอร่อยมากเลย
ยังไม่ได้แบ่งเลย
เออไม่ยังไม่ได้แบ่งป้าปุ๊เลยทำไงนี่ อุ้ย อุ้ยถือ ให้ถือขนมซองเก่าด้วยปุ๊ดู
ขนมลุง
ไปแล้วไปแล้ว
ใครเนาะจะเล่นระบาย
จะไปแบ่งป้าปุ๊ไหมจะไปแบ่งป้าปุ๊ไหมอุ้ยมินน้อยน่ารักจังเลยแบ่งป้าปุ๊ด้วย
ใครเนาะจะเล่นระบายสีกับพี่หมิวเนาะ
เอ้ยอ่ะโอ้
โอ้โห ตั้งหนึ่งเส้นเลย พี่หมิวล่ะ
อ่ะแบ่งพี่หมิวด้วยแบ่งพี่หมิวด้วยลูก
หมิวอยู่ไหน
เอ้ย แบ่งพี่หมิวด้วยลูก
โอ้ยรองเท้าเพื่อนนี่ก็ ยาวมากเลยนะ
<laughs> ยาวมาก
พี่หมิวก็ตัดเล็บอยู่ในถ้ำ
อ่ะ นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะ ก็นำของมาฝากให้กับเอ่อทุกคนนะคะ ที่อยู่ที่นาเนาะหนึ่งถึงแม้จะเป็นของเล็กๆน้อยๆแต่เราก็แบ่งจากนะคะเอ่อความเอ่อเมตตาของแม่นกน้อยมาให้นะคะค่ะนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ